เป้าหมายที่ 4 การศึกษาที่เท่าเทียม การพัฒนาการศึกษาให้ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เริ่มต้นจากการสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกคน โดยเฉพาะผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส มีช่องทางที่หลากหลายในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการศึกษา พัฒนาแผนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพให้ประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นการลดช่องว่าง สร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และประชาชนทั่วไปอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม